ครับก็สวัสดีครับ ก็วันนี้ก็มีเรื่องเล็กๆเนาะ ก็เป็นคำถามชวนให้คิดนะครับว่า จริงๆแล้ว ไอ้ซิมเทพซิมเทิบซิมที่ไม่มีสังกัดเนี่ยฮะ ที่ว่าไปแบ่งโทรศัพท์ไปลักสัญญาณโทรศัพท์ของ เป็นดาวเทียมเขาเรียกอะไรดาวเทียมผีดาวเทียมเถื่อนหรือว่าความเร็ว ไปเขาเรียก เปิดคลื่นสัญญาณเถื่อนอะไรอะไรประมาณนั้นฮะ ซึ่งเวลาเราสั่งไปตามไอ้ร้าน เขาเรียกร้านไอ้พวกไอ้ Shopee Lazada อะไรพวกเนี้ย หรือว่าไอ้ตามออนไลน์ต่างๆที่มันขายกันเกลื่อนนะฮะ จริงๆแล้วผมว่าความเร็วเยอะแยะขนาดนั้นนะ ทำไม มันกล้าที่จะมา เขาเรียกอะไรขายโปรอะขายโปรซิมแข่งกับพวก จริงๆมันก็มีชื่อนะฮะเราจะใช้ ยี่ห้ออะไรฮะบ้านเราอะเครือข่ายไม่ว่า AIS True dtac มันมีแข่งหมดเลยนะฮะ ผมก็เลยแปลกใจว่ามันไปเอามาจากไหน แล้วมันได้จริงหรือเปล่า แล้ว ขั้นตอนการซื้อเนี่ยถ้าเราไปลงทะเบียนกับร้านค้าที่อยู่แถวบ้านเราเราก็จะรู้นะว่าร้านค้าเราร้านค้าชื่อร้านค้าอะไร หรือว่า อยู่โซนไหนเราไปลงทะเบียนไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะไรเราจะรู้ใช่ไหมล่ะ หรือแม้แต่รู้จักชื่อคนซื้อ คนขายซิมให้เราแต่การซื้อซิมที่ว่า ได้โปรสูงๆฮะ8 เมกบ้างละ4 เมกบ้างละ2 เมกบ้างละแล้วก็ถูกเนี่ย มันไปเอาสัญญาณมาจากไหนฮะผมก็อยากรู้นะฮะ แล้วก็ คนที่ใช้เน็ตพวกนี้จนติดอกติดใจ แต่ก่อนที่คุณจะได้ ทำสัญญาฮะ เราจะต้อง ผมก็เพิ่งรู้นะฮะว่าจะต้องสแกนใบหน้า เราจะต้อง add ไลน์เป็นเพื่อนกับเขา กับฝ่ายตรงข้ามนะฮะแล้วก็ให้ข้อมูลคือบัตรประชาชนเนี่ยตรงนี้นะฮะมันสำคัญตรงก็ต้อง <laughs> ให้บัตรประชาชนเนี่ยฮะ แล้วต้องยืนยันตัวตนโอ้ยไอ้วิธีการสวมสิทธิ์กันทางออนไลน์นี่มันมีมากมายใช่ไหมแล้วลักษณะการลงทะเบียน ซื้อซิม ซิมอะไรซิมเทพซิมอะไรเรียนออนไลน์ซิมอะไรไม่อะไรที่มันขายกันนะฮะ ทางออนไลน์ แล้ว ให้ปริมาณความเร็วเยอะกว่าที่ ซื้อตามทั่วๆไปแล้วแถม เร็วกว่าอีกอ่ะถูกกว่าแล้วยังเร็วกว่ามันเป็นไปได้ยังไงครับ เนี่ยฮะมันน่าชะงนฮะ งุนงงสงกาเหลือเกินฮะ ชะงายก็ชะงายช่างชะงนฮะเพราะว่ามันไปเอามาจากไหนฮะของพวกนี้ แล้วทำไมมันมีโปรอย่างนี้ด้วยฮะ หรือแม้แต่มันรู้เราเลือกเธอเลือก ยี่ห้อได้นะฮะ จะใช้ทูมันก็มีทูจะใช้ ดีแท็กหรือว่าจะใช้อะไรมันมีหมดฮะ แต่มันขายมาทางออนไลน์ ลักษณะเนี้ยเหมือนเพื่อนผมเมื่อก่อนอยู่ สมัยก่อนเพื่อนผมอยู่ TOT อะ แล้วก็วางสายเอเชียซอฟเนาะอยู่ TOT แต่วางสายมันคนละค่ายกันฮะแต่ว่า ตอนนั้นเขาก็ ทำงานลักษณะว่า โดดไปโดดมานะเพราะว่า คนที่รู้เรื่องสายใยแก้วเส้นใยใยแก้ว ถอยไปสักประมาณ25 ปีที่แล้วนี่ ยังถือว่าเรายัง เขาเรียกว่า เพิ่งจะบุกเบิก วางสายใยแก้วกันด้วยซ้ำแต่ ที่ญี่ปุ่นหรือที่อื่นเขาวางสายกันไปหมดแล้วรู้จักคำว่าอินเทอร์เน็ตกันอย่างดีนะฮะเนี่ยแหละครับ แล้ว เราก็มาบ่นว่าถูกสวมสิทธิ์บ้างละฮะ นาย อภิชาติ อะไรอภิชาติกลมเกี้ยง ก็ตายไปแล้วอะแต่มันมีนายอภิชาติกลมเกี้ยง เขาเรียกอะไรก๊อปปี้ขึ้นมาอีกคนฮะนายอภิชาติกลมเกี้ยงอาจจะมีบ้านอยู่ที่ ชัยภูมิฮะแต่มันมีนายอภิชาติกลมเกี้ยงอีกคนนึงฮะ อยู่ที่สันป่าตอง <laughs> อภิชาติกลมเกี้ยงตายไปตั้งนานแล้วที่จังหวัดชัยภูมิแต่อภิชาติกลมเกี้ยงครับ หน้าตานี่ก็บอกว่ายี่ห้อเลยเจ๊กฮะอยู่สันป่าตอง แล้วมีลูกมีหลานเป็นคนไทยหน้าตาเฉยเลยเนี่ยฮะลักษณะนี้ฮะ หมายความว่า มันมีมานานแล้วนะไอการเอาสวมสิทธิ์ไปแล้ววิธีการขายซิมทางออนไลน์เนี่ย ทุกวันเนี้ยขอเลขบัตรขอให้เราถ่ายบัตรประชาชน1 2ให้เรา add ไลน์เข้าไปฮะอย่าลืมนะฮะโกงกันทางไลน์เนี่ยโปรแกรมไลน์เนี่ยสามารถที่จะมารู้ข้อมูลรู้ scamming scammer ได้หมดนะฮะ2ฮะการให้ข้อมูล บัตรประชาชนเนี่ยเราไม่รู้ว่าต้นปลายทางคือใครเพราะเราไม่ได้มาทำที่ร้านค้าใช่ไหม รู้อย่างเดียวว่าพอเราลงทะเบียน add ไลน์เป็นเพื่อนมาแล้ว แล้วก็เอาบัตรประชาชนเรา เอารูปถ่ายบัตรประชาชนเราไปแล้ว มันก็สามารถปล่อยเน็ตให้เราใช้ได้ตลอด โอ้โหครับ แม่ เสี่ยงครับเสี่ยง คนรู้ก็คงจะไม่มาพูดนะแต่ผมเนี่ยเพิ่งรู้แล้วก็ กบในกะลาตัวหนึ่งนะฮะ กบเพิ่ง จะรู้ ใครรู้ก็ช่วยเข้ามาคอมเมนต์ ให้กบอย่างผมรู้บ้างนะฮะว่ามันอันตรายแค่ไหนหรือว่ามันปลอดภัยแค่ไหนเพราะว่า มึงจะเอากูไปทำไมนักหนา <laughs> ไอ้ซื้อไอ้ ซื้อของทาง Shopee Lazada เนี่ยที่ว่า ซิมเนี่ยซิมเทพซิมเทิบอะไรเนี่ยฮะ แล้วความเร็วความแรงมันขนาดไหนมันยังไงกันทำไม โอ้โหความเร็วก็ได้เยอะกว่าราคาก็ถูกกว่าในขณะที่เราซื้อเน็ตWi-Fi T Broadband Wi-Fi True AIS หรือว่า DTAC ที่มันมาตามเสาไฟฟ้าเนี่ยที่มันล่ามสายไฟขึงตามเสาไฟฟ้าโคตรแพงครับโคตรแพง ต่ำที่สุดเดือนละ700เท่าไหร่750ของเท่าไหร่ ทีบอร์ดแบนใช่ไหม3BB อ่ะ นั่นแหละแล้ว ความแรงก็แค่1เมก ความเร็วแค่1เมกแต่ในขณะที่ไอ้ซิมลูกเทพลูกเทิบหาหอกอะไรที่มา มีขายกันเกลื่อนเต็ม ห้าง Shopee Lazada อะไรออนไลน์ต่างๆปรากฏว่า เดือนละ100เดือนละ120เดือนละ250ความเร็วตั้งแต่2เมก4เมก แล้วไม่จำกัดด้วยฮะ ในขณะที่ไอเน็ตกากๆที่เราใช้กันเนี่ยเน็ตที่มีค่ายเนี่ยไอ้ทั้ง3ค่ายเนี่ย ปรากฏว่า ช้าก็ช้าเน็ตก็ไม่พอแพงก็แพง แล้วมึงปล่อยให้มีคู่แข่งลักษณะนี้ได้ยังไงครับ มึงเอาหูไปดาเอาตาไปไล่กันหรือยังไงฮะไอ้กสทชไอ้ เกิดมาทำไมฮะมันมีหน้าที่อะไรฮะกสทชเนี่ยฮะ เพราะฉะนั้นครับ ไอ้การลักขโมยข้อมูลกันนะ คือ ลงทะเบียนซื้อซิมแค่วันเดียววันรุ่งขึ้นแล้วมีการ โทรมาฮะโทรมา หาผมฮะถึงที่บ้านเลยฮะ ถามว่าคุณเป็นเจ้าของเบอร์โทรศัพท์นี้ใช่ไหม คุณอายุเท่าไหร่ ขอให้ไปรับพัสดุที่ไปรษณีย์ ที่ขนส่งด้วย แล้ว คนพ่อคนแม่ไม่มีใครส่งมาให้เลยนะฮะผมโทรไปเช็คเพื่อน ญาติผมแล้วไอ้ หม้อไฟฟ้าอะไรไม่อะไรมันมีที่ไหนล่ะใครไม่มีเงินเหลือจะซื้ออะไรมาให้เราหรอกครับทุกวันนี้เราก็หากินเองหุงกินเอง ปรากฏว่าญาติๆบอกไม่มีเลยไม่เคยส่งอะไรมาให้เลย เรามีฐานะเป็นพี่ชายด้วย ไอ้พวกน้องชายมันก็บอกไม่มีฮะพวกน้องชายน้องสาว อ้าวแล้ว มันไปเอาอะไรยังไง บอกให้เราไปรับพัสดุไปรษณีย์อ้าว ไม่ต้องไปรับแล้วครับ เผลอๆนี่นะครับเดี๋ยวก็ มีการโทรมาหลังไมค์บอกว่า มีคนแอบอ้างเอาเบอร์โทรศัพท์คุณไปใช้อย่างคุณอ้าวคอลเซ็นเตอร์นี่หว่า <laughs> รู้ไว้ใช่ว่าใส่บาแบกหามว่าวันนี้ก็มีเรื่องเล็กๆแค่นี้นะครับ ก็ จะมืดแล้วนะฮะเดี๋ยววันหลังพบกันใหม่ฮะสวัสดีครับ